อ๋อ ไปใต้อุโบสถนะ
โยมมาทอดผ้ามา
เดี๋ยวมาทอดผ้ามาตูมก่อนนะ มาทุกคนเลย ทุกคนเลย เอาเฉพาะผ้าก่อนนะ ผ้าวางบนด้ายสายสิญจน์เนี่ย จะได้เอาทำบุญเดี๋ยว เฉพาะผ้าก่อน เฉพาะผ้าก่อน นี่ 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 นี่
Nāmarūpaṃ
aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Sabbe sattā maranti ca, mariṃsu ca marissare, tathevāhaṃ marissāmi, natthi me ettha saṃsayo.
นะโมตัสสะ
Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
Imāni
Imāni
mayaṃ bhante
mayaṃ bhante
matakabhattāni
matakabhattāni
saparivārāni
saparivārāni
bhikkhusaṅghassa
bhikkhusaṅghassa
oṇojayāma.
Oṇojayāma.
Sādhu no bhante
Sādhu no bhante
bhikkhusaṅgho
bhikkhusaṅgho
imāni
imāni
matakabhattāni ภัตตานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัญเจวะ มาตาปิตุ อาทีนัญจะ ญาตกานัง กาลกตานัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย มตกภัตตาหาร พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ มตกภัตตาหาร พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่ออุทิศส่วนกุศล ไปให้แก่ และญาติทั้งหลาย ที่ล่วงลับไปแล้ว ขอจงได้รับส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ทำในครั้งในวันนี้ ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ
เลย ไม่อยากยกเรื่องบ้าง ยก
ตัวไปเดินที่กรวดน้ำอยู่ข้าง ที่กรวดน้ำอยู่ข้าง โน่นข้างประตูนี่ ข้างประตู ถ่ายทันไหม
ยกกวดน้ำรับพร Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā.
Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, จายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ทักขิณาทินนาสังฆมิสุปฏิทิตา เท คารตังหิตายาสาทานาโสภะคะปติโสยติธัมโมจายังวิราสิโต เอตานะปูชาจักตาอุราลังมาลัญจภิกขุนามนุปตินังโตเมหิปุญญาปัสสุตังอนาปคันติ มังคาลังรักขังวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเตภาวตุสัพพมังคาลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคาลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆาเวนะสดาโสติภวันตุเต
กราบลาพระอีกครั้งหนึ่งพร้อมกันอรหังสัมมาพร้อมกัน
พุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะธัมโม สังฆังนามามิ
ทำพิธีการสงฆ์เรียบร้อยโยมมานั่งเจอได้มาเจอหมู่ต้นไม้
พื้นที่ใหญ่โตต้องอย่างนี้แหละ
ว่านันกว้างขวางของเรานะคะ
ภาพไปเรื่องมา
ทานข้าวกันค่ะ วันนี้ตำส้มตำค่ะตำกุ้งสดตำไทยแล้วก็ หมูสามชั้นทอดค่ะ คนเป็นแม่ครัวคือบีแฟนบิ๊ก ทุกคนก็กิน
อุ้ยแซ่บบ่แซ่บไปกินเด้อ
นี่ค่ะ คนนี้
เปิดร้านเลยครับ
คนนี้เป็นแม่ครัวค่ะ
ปากหวานเนาะ
แม่ครัว
แล้วแม่ครัวไม่มาติ กินเลยกินเลยเดี๋ยวตามไป